ค่ะการศึกษาที่เราทำที่หน่วยวิจัย Search ของศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะคะเราก็ พยายามที่จะวินิจฉัยอาสาสมัครให้เร็วที่สุดเลย คนที่เดินเข้ามาในคลินิกนิรนามที่ได้รับการตรวจ HIV เนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจวิธีใหม่ที่ทำให้ทราบว่าเพิ่งติดเชื้อมาใหม่ๆหรือเปล่า ซึ่งก็หมายถึงว่าติดเชื้อมาภายใน 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วเราก็ให้การรักษาด้วยยาต้านไวรัสอย่างเร็วเลย เราพบว่าปริมาณไวรัสในร่างกายของคนเหล่านี้น้อยมากๆ แล้วที่สำคัญคือว่าปริมาณไวรัสที่อยู่ในเซลล์อยู่ในเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้รักษา HIV ไม่หายเนี่ยมันน้อยมากหรือว่าแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราแสดงให้เห็นว่าการรักษาเร็วอาจจะช่วยทำให้คนเหล่านี้ในอนาคตมีโอกาสที่จะหายขาดได้มากกว่าคนที่รักษาช้าค่ะ การศึกษาของเราเนี่ยกับการตรวจ NAT ที่หลายๆคนเคยได้ยินมาแล้วนะคะ การศึกษาของเราเนี่ยเราใช้วิธีการตรวจ NAT คือการตรวจหาพันธุกรรมในเลือดของ HIV ซึ่งตรวจได้เร็วกว่าวิธีปกติที่ตรวจหาแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกัน เราเอาวิธีนี้เนี่ยมาใช้เป็นบริการเพิ่มเติมที่เราให้กับคนที่เดินเข้ามาตรวจ HIV ในคลินิกนิรนาม แล้วพอเราเจอปุ๊บว่ามีคนที่เป็น NAT เป็นบวก ถึงแม้แอนติบอดียังเป็นลบอยู่ เราก็เชิญเขาเข้าโครงการว่าสนใจไหมที่จะเข้ามาในโครงการของเรา แล้วเราก็มียาต้านไวรัสให้เราแนะนำให้ทานเร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันผูกกันระหว่างการจะรักษาเร็วมันก็ต้องมีวิธีการที่จะวินิจฉัยได้เร็วด้วยค่ะ HIV ปัจจุบันยังรักษาไม่หายขาดนะคะด้วยยาต้านไวรัสที่เราใช้อยู่ มีเพียงกรณีน้อยมากๆ 1 หรือ 2 คนในโลกเท่านั้นที่มีการรักษาแบบพิเศษที่ทำให้เขาหายได้ แต่โดยทั่วไป HIV ยังรักษาไม่หายขาด แต่รักษาให้มีชีวิตยืนยาวได้นะคะ ในการวิจัยของเราที่เราวินิจฉัยเร็วรักษาเร็วเนี่ยมันเป็นแค่บันไดขั้นแรกเท่านั้นที่จะไปสู่การรักษาให้หายขาด เราพยายามวินิจฉัยเร็วรักษาเร็วเพื่อลดปริมาณ HIV ที่อยู่ในร่างกายทั้งหมดเนี่ยให้น้อยที่สุด แล้วก็ลดปริมาณของ HIV ที่แทรกตัวเข้าไปอยู่ในเซลล์ในเม็ดเลือดขาวของเราให้น้อยที่สุด ในอนาคตตอนนี้ก็มีการวิจัยหลายตัว เราก็จะมีการอาจจะเพิ่มการให้ยาตัวอื่น หรือวัคซีนเป็นขั้นลำดับต่อไปที่จะกำจัดเชื้อที่มีอยู่ในร่างกายให้ออกหมดที่สุดก่อนที่จะไปถึงการหายขาด ซึ่งเรายังอยู่อีกหลายปีก่อนที่จะถึงขั้นนั้นได้ค่ะ ในการวิจัยที่ทำให้หายขาดเนี่ยมันก็เป็นอันที่น่าตื่นเต้น เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าในอนาคตเราจะเห็น แต่ในปัจจุบันเราก็ยังต้องมีการป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อ HIV อยู่ เพราะอย่างไรก็ตามปัจจุบันเชื้อ HIV เมื่อติดแล้วเป็นเชื้อที่อยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ คนที่ มาได้รับการตรวจเร็วเนี่ยก็มีโอกาสที่ดี เพราะว่านอกจากที่จะลดปริมาณ HIV ในร่างกายแล้วเนี่ยคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะป้องกันไม่ให้คนที่รักติดเชื้อด้วย เพราะว่าช่วงที่ติดเชื้อในช่วง 30 วันแรกเนี่ยเป็นช่วงที่มีไวรัสในร่างกายสูงมาก เพราะว่าภูมิคุ้มกันยังเข้าไปจัดการไม่ได้ เพราะฉะนั้นไวรัสที่สูงมากเนี่ยแล้วมักจะเป็นในคนที่ไม่รู้ด้วยเนี่ยโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นเนี่ยประมาณ 20 เท่าของคนที่ติดเชื้อมานานนะคะ เพราะฉะนั้นการที่รู้เร็วรักษาเร็วเนี่ยนอกจากช่วยตัวเองแล้วก็ยังช่วยคนรอบข้างที่เรารักด้วยค่ะ